สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับนัทก็มาทดสอบนะครับเป็นรถคูโบต้านะครับ L3608 SP นะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับตัวนี้เป็นรถไถมือ2นะครับจากร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับตัวนี้ราคาที่ 325,000 บาทนะครับ 325,000 บาทนะครับตัวนี้ก็เป็น 3608 SP นะครับรถจดทะเบียนปี 58 นะครับรอเล่มเอกสาร 60 วันทำการนะครับเครื่องแน่นนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมการันตีเลยนะครับตัวนี้ยางหน้าเต็มนะครับยางหน้าอยู่ที่ประมาณ 90% นะครับส่วนยางหลังอยู่ที่ประมาณ 85% นะครับอุปกรณ์นะครับที่ได้ไปกับตัวรถจะมีใบดันดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ DH225 e Pro นะครับมือกล้องมาดูสภาพรอบคันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพารีวิวนะครับแนะนำสินค้านะครับให้ลูกค้าได้ชมก่อนนะครับแบบละเอียดนะครับ ผานนะครับจะเป็นจานผาน5ใบ22นะครับ บัว11นะครับ ด้านท้ายนะครับเพลาท้ายนะครับ PTO นะครับ เต็มนะครับไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้รถสวยๆเดิมๆนะครับ 325,000 บาทนะครับเราปรับสภาพเก็บสีเก็บงานให้พร้อมนะครับเก็บสีเก็บงานให้พร้อมแต่ถ้าลูกค้าอยากได้สวยนะครับเปลี่ยนยางหลังใหม่พร้อมนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 335,000 นะครับดูนะครับแผ่นหลังคาสวยนะครับไม่แตกไฟท้ายนะครับอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้นะครับเราปรับสภาพเก็บสภาพให้แล้วนะครับหรือว่าลูกค้างบน้อยก็อยู่ที่325ครับตัวนี้นะครับเก็บงานให้นะครับเก็บสีเก็บแถวนี้ให้ครับสีฝากระโปรงนะครับรถคันนี้นะครับใช้งานอยู่ที่700ชั่วโมงนะครับเน้นย้ำว่าไมล์ชั่วโมงขาดมาจากเจ้าของเดิมนะครับ เน้นย้ำนะครับตัวนี้นะครับท่อนคลัตช์นะครับต่างๆเดิมนะครับท่อนคลัตช์ต่างๆเดิมนะครับ สีสันนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับหน้าใบมีดนะครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับหน้าใบมีดนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับการทำงานแล้วก็มาดูเครื่องยนต์พวกลูกหมากลูกปืนล้อนะครับตัวนี้นะเช็คให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถแวะเวียนเข้ามาทดสอบระบบได้นะครับ ใส่ท่อซิ่งให้แล้วครับ นะครับเกียร์นะครับเป็น shuttle นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับอยู่ข้างพวงมาลัยนะครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้เป็น 3608 SP นะครับตัวไดเรกนะครับตัวท็อปนะครับ มาดูคลัตช์นะครับมาดูคลัตช์นะครับคลัตช์ดีไหมนะครับมาดูคลัตช์นะครับ พวงมาลัยนะครับเบานะ ทีนี้มาดูเรื่องเครื่องยนต์ลูกปืนล้อนะฮะ พวงมาลัยนะฮะ ครับระบบการทำงานนะครับผมให้ถึง 90% เลยนะครับลูกหมากนะครับลูกปืนล้อนะครับมาดู แน่นนะครับ คานนะครับ แน่นนะครับตัวนี้ผมเช็คคานล้อหน้าให้แล้วนะครับลูกหมากเปลี่ยนให้แล้ว แน่นนะครับ น้ำนะครับ น้ำปกตินะครับน้ำปกตินะครับ มาดูเครื่องยนต์ครับ นะครับเครื่องไม่มีไอนะครับเครื่องดีนะครับดูนะครับ QC Mark นะครับอยู่เดิมนะครับ คลัตช์เดิมนะครับคลัตช์เดิมนะครับนี่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับตัวนี้เป็น L3608 SP นะครับตัวนี้เราเก็บสภาพให้ด้วยนะครับก็อยู่ที่ราคา 320,000 บาทครับ 325,000 บาทไม่ใช่ 320,000 บาท 325,000 บาทนะครับตัวนี้จัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกเหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ดันดินหน้าและผานพวนนะครับเดี๋ยวเก็บงานยังไงนะครับเดี๋ยวผมแปะรูปไว้นะครับแปะรูปไว้ให้ดูนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักโทรมาสอบถามได้นะครับที่ 091 ครับ861 1191 ครับ 0918611191 ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับด้านล่างคลิปขวามือด้วยนะครับขอบคุณครับ